สวัสดีพี่น้อง FC วันนี้จะมาบนดาวอังคารรอบสองครับ ของเสี่ยบางกอกครับ เสี่ยบางกอก เสี่ยบางกอกครับ น้องครับ ขาโจขึ้นบนยอดแล้วหนู รีบๆเลย เป็นไงขาโจ คือไหม คือไหม แก่บ่ แก่อยู่ โอ้ ต้นสูงคักเนาะ ต้นสูงมีกิ่งคืออยู่ นี่ครับพี่น้อง กว่าจะได้ สูงประมาณ 15 เมตรครับ นี่ครับ กำลังหมุนกันเลย กำลังจัดงานกันเต็มนะครับ เสี่ยลุยครับ เสี่ยลุย เสี่ยลุย 2 โลได้เนี่ย
แม่เฒ่าเคี้ยวหมาก
แม่เฒ่าเคี้ยวหมากนี่ครับ โอ้ แม่เฒ่าเคี้ยวหมาก ปาด แซ่บไหม แม่เฒ่า แซ่บไหม แซ่บ
เดี๋ยวเขาว่าให้
อ๋อ ว่ามัน
ยาย คุณยายยาย
เอา เขาว่าคนแก่เขาเคี้ยวหมากตัวคนแก่ คันทุเรียนแก่เขาเอาไปขาย คนแก่ก็เคี้ยวหมากตัวนี้ครับ โอ้ ชมนา คนบุรีรัมย์เปอครับ บุรีรัมย์เปอ มาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานครับ นี่ครับ ทุเรียน นี่ครับ เตรียมพร้อมจะขึ้นรถไถแล้วครับ ตอนนี้ บ่มีหยังหลายแล้ว พร้อมแล้ว ดูพี่น้อง บนดาวอังคารได้นี่นะ มีทั้งส้มเขียวหวานอีก ปลูกกล้วย โอ้ ปลูกกล้วยหลาย ทุเรียนก็ปลูกใหม่พี่น้องดูไปเลย ก็บ่ยอมแพ้ครับ ทุเรียนก็ปลูกใหม่ กล้วยก็หลาย นี่ครับ ทางนี้โซนนี้ก็เน้นกล้วยครับ เน้นกล้วยกับทุเรียน ครับ นู่นครับ ดาวอังคาร นู่น มองนู่น ชุมพรครับ เขาลูกนู่นครับ ชุมพรกับท่าแซะครับ เต็มเลย แต่ละงานนี่ไม่มีหมูครับพี่น้อง ถ้าไม่อยากเขาก็ไม่จ้างอีกแล้วครับ รถไถ นะครับ นี่ครับ แผนกกองเชียร์ครับ แผนกกองเชียร์ เต็มเลย เป็นไงมั่ง มือขึ้น มือตัด ได้หลายยัง ข้างบนหมดยัง ข้างหลังอะ
ยังครับ
อ๋อ ยังอยู่แถวนี้บ่ หมูตัวนี้ไหม หลับตาตัดข้างเดียวก็ได้นี่ หลุดเลย หลุดเลย เสี่ยลุยว่ะ
ปุ๋ยมาใส่
โอ้ โทรทัศน์คนนี้หมูมันไม่ธรรมดาเด้อ
ไม่ธรรมดาเด้อเนี่ย
เอาเงินทำเป็นเล่นนี่
เออ มื้อแลงไปดูโทรทัศน์บ้านเสี่ยลุยเด้อ มาดิ นั่นน่ะ ดูมาได้มือหลับอีเปิมเลยครับนี่ มือหลับอีเปิมเลย
สี่ลูกตกเข่ง
อ่ะ เสียงกับพานนะครับ วืดปับด้าน
เนี่ยว่าคันลูกสาวเจ้ามาอยู่นำ สิได้ถือแต่โทรศัพท์เนี่ย บ่ได้เฮ็ดหยังกันดอก
นี่พี่น้อง โบ โบอีหลี โบคักขนาด ดูไปเลย แต่ลูกใหญ่คัก นี่ ทำทุเรียนต้องทำงี้พี่น้อง เนี่ย ต้องทำงี้ สวย นางเอกลิเก ผ่านครับ ผ่าน นี่ครับพี่น้องได้แล้วเที่ยวหนึ่งครับ เที่ยวหนึ่งก็ประมาณ 900 โลครับพี่น้อง ฝนก็ตก จักจะลงรอดไหม อยู่บนดาวอังคารปะนี่ ฝนก็ตก ฝนก็ตก จะพยายามลงให้ดูพี่น้อง ว่าจะได้ไม่ได้ ฝนก็ตกครับ เสี่ยลุยยืนวิเคราะห์แล้วว่าจะลงได้ไม่ได้เนาะครับ ดูฝน โอ้ แล้งให้จักหน่อยก็บ่แล้ง ตกมาเร็วคัก คักพี่น้องเอ้ย นี่เราพี่น้องดูเอา ต้องลงแบบช้าๆ ครับ ลื่น ลื่นครับ ลื่น ไปไหนเนาะครับ บ้านคน ต้องลงแบบช้าๆ ครับพี่น้องเอ้ย อันตรายครับ ต้องระวัง ต้องระวังเองครับ ฝนก็ตก ไม่คาดคิดเลย ไม่หมู ไม่หมู ครับพี่น้อง ฝนคักฝนแน่ ฝนอีหลีเอาหลอเลย รถก็ต้องพยายามใส่เกียร์ต่ำให้ได้ครับ รอยเกียร์ต่ำครับพี่น้อง ไม่ต้องรีบครับ รถลื่นๆ เลย ให้ลื่นธรรมดาพอครับ ลื่นลงเขาอะพี่น้อง ลื่นลงเขาครับ ครับพี่น้องดูว่ามันจะลื่นไม่ลื่น ลงเขาชันครับ ลงเขาชันครับพี่น้อง น้ำคักๆ เลยพี่น้อง ได้อยู่ ครับพี่น้อง ล้อไม่หมุนเลยครับ ล้อไม่หมุนเลย แต่ทักษะอย่างเดียวครับ ทุเรียน 900 โลลงจากเขาเนี่ยไม่หมูครับ ลื่น ฝนตกครับมันลื่นครับ ยังอยู่ไกลครับ ต้องประคองรถไถให้ได้ครับ เพราะรถไถมันโค่นง่ายครับพี่น้อง รถไถมันโค่นง่าย ต้องระวังเต็มที่เลยครับพี่น้อง ล้อไม่หมุนเลยครับ ล้อไม่หมุนเลยครับ ยากครับ ยาก นี่ครับพี่น้อง มาถึงแล้ว เรียงแล้วตอนนี้ เป็นยังไงมือตัด เรียงกับตัด อันไหนเหนื่อยกว่า ฮะ เรียงกับตัดอันไหนเหนื่อยกว่า
ตัดครับ
อ๋อ ตัดเหนื่อยกว่าวะติ ต้องใช้ความรู้หมดเลยวะติ โอ้ย กว่าจะลงมาได้ ลื่นจน ทีหลังให้ทุเรียนแก่หน้าแล้งเด้อ บอกมันเด้อ ขึ้นไปตัดนะ บอกให้มันแก่หน้าแล้ง อย่าแก่หน้าฝน นี่ครับพี่น้อง สดๆ นี่ครับมือรับ สูงมา 20 เมตรก็รับได้ครับ บ่ย่านความสูง โยนก็เก่ง ดีนะไม่โยนมือเดียว <laughs> นี่ครับ มือตัด มือหนึ่งเลยครับวันนี้ พอตัดมีดเดียว ถ้าตัดสองมีดก็จะมีมือสอง อันนี้ตัดมีดเดียวก็เลยมือหนึ่ง นี่แหละโบครับ
โอ้โบอยู่หลังอยู่จริง
ครับ มีแต่โบกับโบแล้วครับตอนนี้ จัดเต็มแล้วครับโบ นี่ครับพี่น้อง จะเสร็จแล้วครับ ฝนก็ตกแล้ว ครับ คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปแค่นี้ครับพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องหนุมานลุยสวนด้วยครับพี่น้อง สวัสดีครับ บ๊ายบาย